สวัสดีครับ มาพบกับเลื่อยยนต์ 5200 ครับ ยี่ห้อนี้นะครับ กับอาการร้อนแล้วดับครับผม มาสตาร์ทดูเครื่องครับว่าที่เขาแจ้งว่าร้อนแล้วดับมันเป็นยังไงครับผม มาเครื่องมันจะติดได้หรือเปล่า ทดสอบกำลังอัดแล้วก็ฟังเสียงดู ตอนนี้เรายังไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะครับ เอาเดิมๆจากเจ้าของมาก่อน ผม ดูข้างหลังขาโช้ค โช้คก็ขาดครับผม กระเร่งก็ไม่มี แค่ครับ ถ้าดึงไม่ขึ้นแบบนี้ ชึบ กล้องก็โอเคอยู่นะ สะอาดดี พอใช้ได้อยู่ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อนครับ คือถ้าไม่มีโช้คเนาะ คือเราใช้นิ้วครับ กดใบโช้คนะครับ ใบโช้คอยู่ข้างหลัง กดลงให้มันสนิทครับ ชึบ นี่ก็จะสนิทประมาณนี้ กำลังอัดก็ ประมาณได้อยู่ครับ 70-80% อยู่ ติดแล้วครับ กดไกเร่ง ไม่ติด เดี๋ยวดันโช้คใหม่ หัวเทียนยังใหม่อยู่ครับ เขาเพิ่งเปลี่ยนมาแน่ๆเลย ยังไม่มีเขม่า ไฟก็ยังดีอยู่ครับ เอาครับ ก่อนที่จะรื้อไปครับ ว่าจะจูนคาบูดูก่อน ไหนลองจูนดูก่อนครับ เดี๋ยวตัว H ครับ ตัวข้างนอกจะกี่รอบที่มากับเขา ครึ่ง หนึ่ง หนึ่งครึ่ง หนึ่งครึ่งครับผม ตัว L ครับ ฝั่งข้างใน ครึ่ง หนึ่ง หนึ่งครึ่ง สองนะครับ สองครึ่ง สาม สามครึ่ง สี่ อู้ สี่รอบแล้วนะ สี่ สี่ครึ่งครับผม สี่ครึ่ง เดี๋ยวจะจูนแบบมาตรฐานครับ คือรอบครึ่งไว้ก่อน ตัว L ครับ ตัวน้ำมัน ตัวโล หมุนกลับครับ ครึ่งรอบ หนึ่งรอบ หนึ่งรอบครึ่ง เลยครึ่งไปนิดนึงก็ได้ครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูใหม่ครับผม ตัว H ครับ ตัว High ก็รอบครึ่งเหมือนกันครับ ครึ่ง หนึ่ง หนึ่งครึ่ง ลองดูสิ มันจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวกดน้ำมันดูก่อน หายไปเลยครับ <laughs> ติดแล้วก็ดับหายไปเลย น่าจะอาการนี้ครับที่เขาแจ้ง คือสตาร์ทติดร้อนแล้วดับ ครับผมสำหรับเครื่องนี้เราต้องเช็คระบบน้ำมันก่อนนะครับ น่าจะเกี่ยวกับระบบน้ำมันเป็นหลักครับ ดูจากสกรูเขาปรับครับ ตัวรอบเดินเบาจี้เข้าไปลึกมาก แล้วก็น้ำมันนี่ครับ ตัว L นี่คือคายออกเยอะ ระบบน้ำมันมีปัญหาครับ พวกระบบน้ำมันอากาศครับ เช่นพวกคาร์บูเรเตอร์ สายน้ำมัน สาย vacuum แล้วก็พวกซีลข้อเหวี่ยงครับ แล้วก็จุกสุญญากาศตัวข้างในนี่ครับ คือเกี่ยวด้วยกันหมดเลยครับ เกี่ยวกับระบบนี้ คือจะเล่าให้ฟังคร่าวๆครับ คือเราต้องเช็คประมาณนี้ก่อน ถ้าเช็คพวกนี้ไม่หายก็ต้องมาดูระบบคอยไฟอีกทีครับ เพราะว่าตอนนี้คือสตาร์ทติดครับ ติดแล้วเร่งไปแป๊บหนึ่งก็วูบ วูบดับไปเลย ประมาณนั้น ตัว น็อตหลวม น็อตจากหลวมครับ คาร์บูเรเตอร์ หัวหยังครับ M5 เดี๋ยวดึงออกมาเลยครับผม เช็คคอลม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นี่ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ข้างฝั่งข้างในครับ ตัวนี้ข้างนอก เดี๋ยวเช็คน็อตตีนเสื้อครับ มีหลวมหนึ่งตัวครับ ก็ถือว่ายังโอเคครับ หลวมนิดหน่อย หลวมนิดหน่อย <laughs> น่า นี่ก็ถอดยางกันฝุ่นไกเร่งออกก่อนครับ ถอดออกมานิดนึงครับ แล้วโยกไกเร่งครับ ดูกรองน้ำมัน หาลวดก็กรองน้ำมันเขาก็เพิ่งเปลี่ยนมาครับผม แต่สายอ่อนครับ สายมันอ่อนแล้วภายใน เวลาดูดน้ำมันอาจจะดูดขึ้นมาไม่ทันครับ ต้องได้เปลี่ยนสายใหม่ครับ ก่อนอื่นถอดเช็คคาบูก่อนครับผม ว่าเป็นยังไงบ้าง น้องเองเฮ้ย พบครั้งแรกครับ คาบูไม่มีกรองนะครับตัวนี้ ปกติต้องมีกรอง ผ่าหรือ ดูตัวนี้ติดครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม ติด คาบูติดค้างครับทำให้น้ำมันท่วมครับตัวนี้ คือมันไม่มีกรองครับ ทำให้คาบูติด มีเศษฝุ่นเข้าไปประมาณนั้น เดี๋ยวดูผ้าปั๊มนะครับ สาเหตุมาจากน่าจะจากคาร์บูเรเตอร์นี่แหละครับ ส่วนผ้าปั๊มก็ ยังนิ่มอยู่นะครับแต่ว่าเสียรูปทรงไปแล้ว ไม่เอ่ย ปิดเบี้ยวไม่คืนตัวแล้ว เดี๋ยวลองล้าง แล้วก็หากรองมาใส่แล้วก็ลองเปลี่ยนผ้าปั๊มดูครับ ว่าจะหายหรือเปล่าครับ สำหรับคาร์บูเรเตอร์ตัวนี้ก็กรองน้ำมันสายน้ำมันก็คงต้องได้เปลี่ยนนะครับไปพร้อมกันเพราะว่ามันสายมันอ่อนแล้ว เวลาเครื่องโหลดหนักๆครับมันดูดน้ำมัน ขึ้นไม่ทัน ครับผมงานเข้าแล้วครับตัวนี้เป็นสาย ผมจะเปลี่ยนสายจากตัวนี้นะครับ พอดีสายหัวสายมันโผล่มาแบบนี้แล้วก็ผมก็ลอง พับขึ้นมาแล้วก็ลองเป่าดูครับคือ ตัว สุญญากาศนะครับตัวดึง ผ้าปั๊มครับตัวนี้ จะเป็นตัวดูดครับ แวคคัมคือดูดครับดูดผ้าปั๊มคาบูนะครับไดอะฟิล์มคาบู คราวนี้ตัวนี้มันตันครับ
ครับถ้าตัวนี้มันตันก็คือน้ำมันมันจะไม่สามารถดูดเข้าคาร์บูเรเตอร์ได้นะครับ หรือดูดเข้าได้ก็ดูดเข้าได้น้อยครับผม สำหรับถ้าเราจะเปลี่ยนชุดนี้นะครับก็คือต้องได้รื้อชุดเสื้อสูบ ออกมานะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนเพราะว่า พื้นที่มันแคบครับถ้าไม่ ถอดเสื้อสูบนี่คือถอดไม่ได้ครับผม
ครับเดี๋ยวถอดเช็คตัวนี้ครับผม ตัวนี้คือมัน ตัน เดี๋ยวผมจะใช้สเปรย์ฉีดให้ดูครับว่าจะมี ไอ้น้ำมันออกมาตรงนี้หรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้คือ ใส่สายเข้าไปแล้วเป่ามันแทบจะไม่ออกมาเลยครับ เห็นไหม ฉีดเข้าไปแบบแรงแต่ออกมานิดเดียวครับ แทบจะไม่เข้าเลย ไม่เลย ฉีดจากฝั่งนี้ครับ เข้าไป เห็นไหม แทนที่จะพุ่งออกมาไม่พุ่งเลย มันพุ่ง ปึ๊บโอ้โห ว่าแล้วงานเข้าจนได้ อันนี้หลุดครับ โอเคน่าจะเป็นที่จุดนี้แล้วครับผม เป่าตัวนี้ผมเอาตัวนี้มาเป่า แทบจะไม่ออกเลยครับ เดี๋ยวดึงตัวนี้ขึ้น โอ้โหแน่นมากครับผม เดี๋ยวขอดึงก่อนครับ มันจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยชมกันอีกทีว่าเสียเวลา โอเคครับ ใช้คีบดึงไม่ขึ้นครับ ผมใช้น็อตเกลียวปล่อยครับหมุนเข้าไปแล้วก็ ใช้ ค้อนครับดึงขึ้นมาดึงขึ้นครับแน่นมากครับผม โอเควิธีขึ้นก็ประมาณนี้ ใช้น็อตครับ หมุนเข้าไปแล้วก็ใช้ไขควงครับตัวนี้ นี่ครับได้ตัวใหม่มาแล้ว เดี๋ยวเป่าลมให้ดูครับ เห็นไหมลม ดูปลายนิ้วนะครับ ลักษณะนี้ ให้อยู่ทรงนี้นะครับให้มันขนานกับ เสื้อสูบประมาณนี้ออกมานิดหน่อยก็ได้ครับเวลาใส่ข้างหน้าจะได้ใส่ง่ายใส่สายแวคคัมครับ แต่อย่าออกไปเยอะครับ สายมันจะพับ ก็ใช้ค้อนค่อยๆเคาะลงไปครับผม นี่มันตรงๆนะครับค่อยๆเคาะลงไปมันจะ ตันเหมือนตัวที่แล้ว เขาน่าจะ เคาะแรงหรือเปล่าตัวที่แล้ว ดูครับว่า ออกมาดีหรือเปล่า โอเคครับลมแรงครับ โอเค ไม่อุดตันครับ ดูที่เหลือก็ประกอบ ชุดเสื้อสูบลูกสูบให้เรียบร้อยครับผมแล้วก็จะไปเทส <laughs> ดูอีกที เดี๋ยวเช็คน้ำมันเช็คซีลคือ ถ้าได้ถอดขนาดนี้คือเอาน้ำมันลงในนี้เลยนะครับ ดูรั่วครับผม ผมใช้ ดีเซลนะครับ เดี๋ยวดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างเดี๋ยวเช็คข้างล่างให้แห้งครับจะได้ดูง่าย ครับผม ตัวนี้ก็แห้งแล้วครับผม เดี๋ยวรอลุ้นครับผม เช็คแข็งเช็คซีลไปพร้อมกันเลยครับผม ใช้น้ำมันครับลงในอ่างนี้เลย เพื่อเป็นการเสียเวลาเราไม่ต้องไปถอดชุดจานไฟออกนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราได้รื้อขนาดนี้แล้ว ถือเป็นการทำความสะอาด ไปในตัว เลยนะครับตอนนี้เห็นไหม เอาน้ำมันขึ้นมาประมาณนี้เลยสูงนะครับนี่เห็นไหม เต็มอ่าง ก็ทิ้งไว้สักครู่ครับ มาดูน้ำมันข้างล่างว่ามัน จะซึมออกมาใต้ท้องหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สักครู่ไป ทำธุระอย่างอื่น ค่อยกลับมาดูอีกทีครับผมหลังจากผ่านไปประมาณ เกือบ10 นาทีนะครับแล้วก็มาดูน้ำมันไม่ลดนะครับ ก็อยู่ระดับเดิม เดี๋ยวมาดูใต้ท้องเครื่องดูครับ ค่อยยกนะครับเดี๋ยวน้ำมันหก ตัวนี้เป็นน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับไม่ใช่น้ำมันที่เราลองนะครับ ก็ถือว่าผ่านครับซีลไม่รั่วครับ ส่วนน้ำมันข้างในนี่ก็เป็นการล้างเครื่องไปในตัวนะครับ ก็ดึงสตาร์ทดึงนี่เนาะดึงออกแล้วก็ใช้ลมเป่าออกมาทำความสะอาดครับ โอเคซีลไม่รั่วครับผม หน้าที่ปัญหาน่าจะตัวนี้แล้วก็คาร์บูเรเตอร์ครับ จุกสุญญากาศครับมันตัน ตอนนี้ฝนกำลังจะมาครับฟ้าครึ้มมาแล้ว <laughs> คงต้องยุติการซ่อมไปก่อนครับ เดี๋ยวมา ทำคลิปต่อ เดี๋ยวล้างพวกนี้ออกแล้วก็เก็บเครื่องไว้ก่อนเดี๋ยวมาต่อครับวันหน้า
ครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับคลิปหน้าเราจะมาลองเครื่องกันครับว่าแก้ไข2อย่างแล้วมันหายหรือเปล่าขอบคุณครับ